สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับช่อง JJ Club นะคะ ช่องที่จะพาทุกคนนะคะ ไปพูดคุยเกี่ยวกับกีฬาวอลเลย์บอลค่ะ เอาละค่ะทุกคนคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะพูดถึงเกี่ยวกับการแข่งขันคัดเลือกโอลิมปิกนะคะ ซึ่งเรานะคะก็แข่งขันอยู่ในกลุ่ม C นะคะ แต่ว่าแมตช์นี้มีความพิเศษมาก เพราะว่าเป็นแมตช์แรกที่เราชนะโปแลนด์ได้ค่ะทุกคน ทุกคนดูแล้วเป็นยังไงกันบ้างคะ ซึ่งเราเนี่ยดูตั้งแต่ set แรกที่แข่งเลยนะคะ ก็เมื่อวานนะคะเป็นวันที่ 20 กันยานะคะ ที่เราแข่งกับโปแลนด์ไปนะคะ ซึ่งเราชนะเขาในบ้านของเขาด้วยสกอร์ 3-2 set ด้วยกันค่ะทุกคนสำหรับโอลิมปิกรอบคัดเลือกปีนี้นะคะ เราเนี่ยอยู่กลุ่ม C นะคะ ซึ่งเปิดมาแมตช์แรกเนี่ยเราแข่งกับเยอรมัน ซึ่งในการแข่งขันกับเยอรมันเนี่ยต้องขอพูดเลยว่าเราเนี่ยสำหรับที่ดูในการเล่นนะคะ เห็นแล้วแหละว่าเขานักกีฬามีความตั้งใจมากเลยนะคะแล้วเล่นดีมากด้วย แต่ว่าเยอรมันเนี่ยเขาก็มาดีมากเหมือนกันนะคะทำให้เราเนี่ยพ่ายไปด้วยสกอร์ 3-0 set เลยก็น่าเสียดาย แต่ว่าก็คือเราสู้ได้อย่างสูสีมากนะคะ แล้วก็เป็นแมตช์แรกที่แบบว่าประเดิมรายการนี้แล้วก็แบบว่ามีความเข้มข้นมากๆเลยนะคะ ซึ่งการที่เราอยู่ในกลุ่ม C เนี่ยเป็นอะไรที่ทุกคนก็เห็นตารางการแข่งขันแล้วเนาะว่ากลุ่ม C ของเราเนี่ยต้องเจอกับอะไรกันบ้าง ต้องเจอกับทีมไหนกันบ้างนะคะ ซึ่งก็เป็นทีมที่หนักหนาสาหัสมากๆอยู่แล้วนะคะ ซึ่งเราไอ้คนเชียร์เนี่ยก็คือคิดในใจแล้วแหละว่าโอ๊ยเจองานหนักมากแบบในการที่จะแบบไปโอลิมปิกทำไมมันยากเย็นอะไรขนาดนี้อะเนาะในการที่เราเป็นกองเชียร์แล้วก็โอเคเจอเยอรมัน ซึ่งเยอรมันก็มี ranking ที่สูงกว่าเราอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คือฟอร์มเราเนี่ยก็สามารถสู้ได้ทุกทีมนะคะ แต่ว่าก็คือเขาก็มาดีทำให้เราก็พ่ายไปในแมตช์ที่แข่งกับเยอรมนีนะคะ ส่วนนัดต่อมาเนี่ยก็คือเราเนี่ยแข่งขันกับสหรัฐ <laughs> ซึ่งทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าสหรัฐอเมริกานี่ก็คือแบบมีความแข็งแรงมาก แล้วก็เขาก็เล่นดีมากนะคะ ซึ่งเขาเนี่ยก็ทำได้ดีแล้วก็เอาชนะเราไปได้ 3-0 set เหมือนกันนะคะ เราก็สู้เต็มที่ ซึ่งทุกคนคิดดูเรื่องการเล่นวอลเลย์บอลเนี่ยเรามีความเสียเปรียบอยู่แล้วในเรื่องของสรีระความสูงอะไรอย่างเงี้ยเราเล่นเกมรุกลำบากมากเลยอะในการดูเกมของสหรัฐนะคะเล่นเกมกับสหรัฐเนี่ย ตียังไงก็คือติดกำแพง ติดกำแพงเมือง USA อย่างหนักหน่วงมาก ซึ่งก็คือทำให้เราเนี่ยเสียแต้มจากการที่เราแบบ คือเวลาเราตีไปเนี่ยเขาบล็อกได้ หรือไม่ก็บล็อกแล้วสามารถสกัดกั้นความแรงของบอลได้ทำให้เขาเนี่ย สามารถที่จะเอาบอลมาเล่นต่อได้ แล้วก็ทำแต้มได้อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งในทางกลับกันซึ่งเขารุกเรามาเนี่ย เราเนี่ยเป็นทีมที่บล็อกเล็ก เขาสามารถตีผ่านเรามาได้แล้วแบบ เราเนี่ยเซฟบล็อกได้น้อย เนื่องจากว่าความสูงเราเนี่ยมันมีความเสียเปรียบอยู่อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งทำให้เราเล่นยากมากก็คือแมตช์ที่ดูแข่งกับ USA เนี่ยก็คือแบบ มีความสงสารนักกีฬามากอะที่แบบต้องสู้กับทีมที่แบบ เออเขาได้เปรียบด้านรูปร่างสรีระอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ในเรื่องฝีมือเนี่ยก็คือเราสามารถเล่นได้กับทุกทีมอยู่แล้วเนาะทุกคนก็เห็นฟอร์มกันการเล่นของเรา ก็พ่ายไปไม่เป็นไร ก็ถือว่า เขามาดีเหมือนกันนะคะสำหรับสหรัฐนะคะ แล้วก็แมตช์ต่อมาเนี่ยเราแข่งกับอิตาลี ซึ่งอิตาลีเนี่ยเราก็เล่นได้ดีขึ้นเรื่อยๆ และเราสามารถ ได้เซตจากอิตาลีได้1เซตในเซตที่2นะคะ ซึ่งทำให้เราเนี่ยเสมอ 1-1 แต่ว่าก็คือ ติดปัญหาเดิมอีกแล้ว คือเราเนี่ย คือเล่นยากมากในเรื่องของเกมรุก ซึ่งเราเนี่ยจะมีความ ตีติดบล็อกได้ค่อนข้างสูงอะถึงไม่ติดบล็อกที่แบบ เขาได้แต้มเลยแต่เขาก็สามารถสกัดกั้น บอลตีเราแล้วก็รับมาเล่นแล้วก็รุกกลับเราต่อได้อะไรเงี้ย ซึ่งก็ เออทุกคนก็ช่วยกันเล่นแล้วนะ แต่ก็คือเออ เราแบบยังสู้ไม่ไหวจริงๆสำหรับอิตาลีก็โอเคไม่เป็นไรเราก็ยังได้เซต1เซตที่ทำให้แบบชื่นใจอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งทุกคนก็ทำเต็มที่นะในการที่เห็นเล่นในแมตช์ของอิตาลี แต่ว่าก็คือแบบเราเหนื่อยจริงๆ <laughs> คือทุกคนแบบล้มลุกคลุกคลานมากตั้งแต่แมตช์แข่งกับ สหรัฐแหละที่แบบตีก็ติดแบบทุกคนต้องงัดจาก ลูกบล็อกของเขาอะมาเล่นต่ออะไรเงี้ยซึ่งแบบล้มลุกคลุกคลานอะไรเงี้ยซึ่งแบบ โอ้โฮเราเสียเปรียบเรื่องรูปร่างเนี่ยเป็นหลักหนักๆมากเลยนะคะ ก็ว่า เห็นใจนักกีฬาเหมือนกันแต่ก็แบบสู้นะคะสู้มากนะคะ แล้วก็แมตช์นี้ ที่เราแข่งกับโปแลนด์ไปเมื่อวานวันที่ 20 กันยาเนาะทุกคนก็น่าจะได้ดูกันสำหรับแฟนๆวอลเลย์บอลนะคะ ซึ่งเราก็เป็นคนหนึ่งที่ได้ดูแมตช์นี้เหมือนกันนะคะ ซึ่งก็โอเคเราก็คิดในใจแหละว่าโอ้ก็คง สู้เต็มที่แต่ว่าก็คงแบบยังก็คงเป็นรองเขาอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็คงแบบโอกาสชนะมันน้อยมากๆอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราเคยเจอทีมโปแลนด์ใน VNL ไปแล้ว คือทีมเนี้ยมาแรงมากแต่ก่อนเนี่ย คือติดตามอะไม่ได้มีชื่อโปแลนด์อยู่ในแบบ ranking ที่แบบ top ๆของที่เรารู้จักเลยอะแต่พอมารายการ VNL Volleyball Nation League เนี่ย เขาแบบโชว์ฟอร์มได้ดีมาก เออ แล้วก็ผ่านทะลุเข้าไปจนถึงรอบแบบท้ายๆเลย แล้วก็แบบกลายมาเป็นอันดับ top ๆของโลกอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราก็คือแมตช์ที่เราแข่งกับเขาในรายการ VNL นะคะ ก็คือ เราก็เล่นดีนะ แต่เขาเล่นดีมากจนชนะเราแบบ 3-0 อะในรายการ VNL อะค่ะ ซึ่งก็ทำให้ทีมเนี้ย กลายมาเป็นทีมที่น่าสนใจมากๆอีกทีมหนึ่งสำหรับโปแลนด์นะคะ แล้วก็มาถึงโอลิมปิกรอบคัดเลือกยังไงคะทุกคน เราก็คือได้อยู่ในสายกับโปแลนด์ ซึ่งเล่นในบ้านของเขาที่โปแลนด์ด้วย เราก็เลย เมื่อวานเนี่ยเราก็เลยแบบ ทั้งเรื่องเสียเปรียบเรื่องรูปร่างด้วย ฟอร์มเขาดีด้วย เล่นในบ้านเขาด้วยที่เขาจะมีกำลังใจ ก็คือเราก็คิดว่าถ้าแพ้ก็คงไม่เป็นไรหรอก ก็ขอให้แบบเชียร์อย่างสนุกเล่นเต็มที่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แต่ทุกคน แต่มันมีความประทับใจมากกว่านั้นก็คือว่า เราเล่นได้ดีมาก ซึ่งจากการดูฟอร์มนะ ฟอร์มของโปแลนด์เมื่อวานที่เล่นกับเราอะ เหมือนเขามีความกดดันอยู่ในตัวมากๆเลย ไม่รู้เป็นเพราะอะไร แต่ก็คือทำให้เขาเล่นเสีย เล่นไม่ได้อะ ก็คือทำเสียเองอย่าง set แรกเนี่ยเรานำ 6-0 เลยอะค่ะทุกคน คือแบบเฮ้ย คือแต้มมันห่างมาก ซึ่งแบบ คือเริ่มคิดในใจแล้วว่าเฮ้ย set นี้มันเราน่าจะชนะแน่ๆอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าแต้มมันห่าง ถึงเราจะแบบเล่นเสียเล่นอะไรแบบสูสีกับเขาอะ คือเรายังมีสกอร์แบบ 6-0 ห่างอยู่อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า เออ เราเล่นเนี่ย แล้วก็คือเราเล่นในฟอร์มของเราอยู่แล้วนะคะ ก็คือเล่นดี แล้วก็ ในที่สุดเนี่ย มันก็จะมีช่วงที่เขาตามทันเหมือนกันจาก 6-0 นะ มาเป็น 10 เท่าบ้างแหละ 11 เท่าบ้างแหละ แต่เราอะก็หนีห่างออกมาได้ จนในที่สุดเราเนี่ยชนะ โปแลนด์ไปใน set แรกค่ะทุกคน ซึ่งแบบ เอ้ย ทุกคนทำดีอะ เออ เล่นดี แล้วก็แบบช่วยกันอะไรอย่างเงี้ย จนแบบประคองจนทำให้เราชนะ set แรกได้ แต่ทุกคนได้ดู set ที่2กันไหมคะทุกคน
No.
set ที่2เนี่ยไม่รู้เกิดอะไรขึ้นน่ะ คือเหมือนกับโปแลนด์น่ะ เขาฟอร์มน่าจะเริ่มมาแล้ว แล้วก็เขาก็ น่าจะได้รับการที่แบบ รับคำสั่งจากโค้ชของเขาอะนะคะ ให้ปรับรูปเกมอะไรอย่างเงี้ย เขาอะก็เริ่มจับบล็อกเราได้มากขึ้น set ที่2จะเห็นว่า เราตีแทบจะไม่ได้เลยทุกคน หมายถึงว่าตีไม่ผ่านบล็อกอะ คือเขาคุมอยู่แบบคุมอยู่มากอะทุกคน แล้วแบบ เออเล่นเล่นยังไงก็ ยากมากแล้วก็แบบเขาเสิร์ฟได้ร้ายกาจแล้วก็แบบรุนแรงตัดเกมรุกเราแบบเรารับเสิร์ฟไม่ได้เยอะมากใน set ที่2อะแต้มมันขาดไปถึงแบบ เขาถึง21แล้วอะเรายังเลขหลักเดียวหลัก6อะไรอย่างเงี้ย6 20 6 21อย่างเงี้ย แบบ แต้มได้น้อยมากอะใน set ที่2อะคือแบบ10นิดๆอะแล้วแบบ ก็คือ เนี่ยเราก็รู้แล้วว่า set ที่2ก็คงต้องพ่ายไปเนาะก็คงต้องยอมเขาอะเพราะว่าแต้มมันห่างเป็น10กว่าอะไรเงี้ยซึ่งเราจะตีตามตีมาทันก็คงไม่ไหวอะไรเงี้ย ก็คงเหนื่อยมากอะไรเงี้ย แต่ว่า set ที่3เนี่ย set ที่3เนี่ยก็คือเราเนี่ยกลับมาเหมือนกันฟอร์มเราเริ่มมา โค้ชเริ่มปรับเกมปรับตัวรุกของเราเอาน้องวิภาวีลงมาเอาชัชชุออนไปพักอะไรเงี้ยซึ่ง น้องวิภาวีเขาจะมีความตบคมอยู่แล้วแล้วก็เขาฉลาดเล่นด้วยวันนั้นอะ ทั้งหยอดทั้งตีคมๆแบบตีคมๆท่าสวยๆเนี่ยหลายลูกมากแล้วก็ อิตาลีเอ้ย <laughs> โปแลนด์เนี่ยก็คือว้าวุ่นเลยนะคะสำหรับ <laughs> เกมใน set ที่3เนี่ยก็คือเราชนะได้ ก็กลับมานำ 2-1 เราก็เฮ้ย มันมีหวังนะอะไรเงี้ยสำหรับคนเชียร์เนาะเฮ้ยมันยังมีหวังอยู่อะไรเงี้ยแบบเล่นสนุกมากเล่นดีเล่นดีมากตีได้อะไรเงี้ยทุกคนแบบ เล่นดีช่วยกันเล่นอะไรเงี้ยเซฟลูกติดบล็อกอะไรเงี้ยกลับมาเล่นต่อรุกได้อะไรเงี้ยแล้วก็ตีแม่นขึ้นไม่ได้ตีเสียตีออกอะไรเงี้ย ซึ่ง set ที่3เนี่ยก็คือเราชนะไปได้แล้วนำ 2-1 เนาะส่วนมา set ที่4เนี่ย เขาก็เริ่มฟอร์มดีแล้ว แล้วก็นำเรามาเรื่อยๆจนแต่เราเนี่ยจะเป็นฝ่าย ตีตื้นมาตีตามให้ทันตลอดอ่ะมันมีช่วงที่ทันพอทันแล้วเนี่ยเขาก็เหมือนจะเล่นดีขึ้นแล้วก็แบบหนีเราไปอีกอะไรเงี้ยแต่ว่ามันจะมีความสูสีว่าเราเนี่ยสามารถ มาเบียดเขาได้ท้าย set ใน set ท้ายๆอะ ในคะแนนแต้มท้ายๆค่ะ เป็น 22-23 อะไรอย่างเงี้ยซึ่ง มันมีลุ้นมากที่เราแบบเอ้ยจะตีตื้นขึ้นมาแล้วเขาก็ได้ set point เนาะ แล้วเราก็ทำแต้มได้จนมาได้ 23-24 ซึ่งเราก็คนเชียร์มันอยากให้แบบ ชนะ 3-1 มากๆเลยอะที่เราจะเก็บแต้มแบบ3แต้มเต็มๆได้อะ ก็คืออีกนิดเดียวมากๆแต่เขาก็คือฟอร์มมาดีแล้วก็ แต้มที่เขาขึ้น set point เนี่ยก็คือ เราจะอยากได้แต้มนั้นน่ะเพื่อที่จะเสมอไปดิวเนาะเราได้ 23-24 เนาะ แล้วแต้มสุดท้ายก็คืออัชราพรก็ตีติดบล็อก <laughs> น่าเสียดายมากทุกคนคือเล่นดีมากแต่ถ้าแบบ มันยังมีข้อผิดพลาดอยู่ ก็เลยทำให้เราเนี่ยยังปิด set 4ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย set ที่4เนี่ยน่าเสียดายมากสรุปก็คืออ่ะเราเสมอกัน 2-2 เนาะกับโปแลนด์นะคะ แต่ว่ามันก็จะมีความดีใจอยู่ในใจแล้วแหละว่าเราก็คือถ้า เรามี2 set อยู่ในมือและยังไงเราก็ได้แต้ม1แต้มนะคะเราก็จะไม่ได้คะแนน0อยู่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราได้แต้ม1แต้มแล้วแน่ๆแล้วก็มา set ที่5เนี่ย ทุกคนเล่นดีมากคือเชียร์มันมากแล้วแต้มคู่คี่สูสีกันแบบมา สูสีกัน 4-5 7-8อะไรอย่างเงี้ย 8-8 9-9อะไรอย่างเงี้ยซึ่ง มันเราอะ มีความที่แบบช่วยกันอะช่วยกันเล่นอะโปแลนด์เขาเริ่มเครียดแล้วเขามีความกดดันเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นทีมที่อันดับมากกว่าเราเนาะมันจะมีความกดดันของผู้ที่อยู่เหนือว่าแบบเขาต้องชนะให้ได้แต่ว่า เขาอะ แมตช์เนี้ยทำไม่ได้เขาพ่ายเรานะคะซึ่งลูกสุดท้ายเนี่ยก็เป็นแต้มที่เขาตีออกด้วยทำให้เราเนี่ยชนะไป 3-2 set นะคะทุกคน ดีใจมากแล้วก็ เมื่อวานนี้เป็นแมตช์ที่ดูแล้วคุ้มค่าสำหรับคนเชียร์มากนะเพราะว่าแบบ ได้ลุ้นกันแบบ5 set เต็มที่เลยอะไรเงี้ยแล้วก็น้องๆนักกีฬาเขาก็เล่นดีมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็พอใจสำหรับการแข่งขันแมตช์นี้มากๆเลย แล้วก็เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากเพราะว่าเราเนี่ย ชนะโปแลนด์ในบ้านของโปแลนด์เองอ่ะทุกคน มันแบบซึ่งเขาอ่ะที่แข่งมาเขายังไม่เคยแพ้ใครเลยอ่ะ <laughs> เขายังไม่เคยแพ้ใครเลยแล้วเขามาแพ้เรา ซึ่งเราแบบเป็นรองเขาอยู่อะไรอย่างเงี้ยทำให้แบบเอ้ยมันคนเชียร์มันใจมันมาแล้วมันอุ้ยมันดีใจกับทีมไปด้วยมันแบบ คือจริงๆอ่ะเราสู้ได้ทุกทีมเลยนะแต่ว่า เราคนสำหรับเราเองนะไม่รู้ทุกคนรู้สึกเหมือนเราไหมเรารู้สึกว่าเขาอะ นักกีฬามีความกดดันมากๆเลยอะเพราะว่ามันเป็นแมตช์ที่ ทุกคนน่ะอยากไปแล้วแบบอยากทำให้ได้อะมันแต่ว่า มันเจอทีมหนักแล้วก็แบบมันกดดันมากจนทำให้เราแบบยังมีข้อผิดพลาดที่แบบยังเห็นได้อยู่อะไรอย่างเงี้ยคือทุกคนกดดันอะไรอย่างเงี้ย ก็คือมันเป็นเกมที่กดดันมากๆสำหรับแมตช์การแข่งขันโอลิมปิกรอบเนี้ย จริงๆอะฟอร์มเราเล่นได้กับทุกทีมแต่มันเหมือนมีความกดดันอะไรสักอย่างที่เรายังไม่ปลดล็อกอะค่ะ แต่ว่าก็คือเราเนี่ย แน่นอนเราเชียร์ทีมชาติไทยอยู่แล้วไม่ว่าจะชนะหรือแพ้เพราะว่าในกีฬามันมีชนะกับแพ้อยู่แล้วทุกคนสังเกตดูว่า เรา ชนะโปแลนด์ได้ เออ ซึ่งแน่นอนว่าทีมอันดับเก่งๆ ก็ไม่ใช่ว่าจะชนะเสมอไปอะไรเงี้ย ซึ่งเราเนี่ยก็คือมันก็ต้องมีแพ้มีชนะนะคะ มันก็ต้องมีวันของเราสักวันแหละ ที่เราจะต้องได้ไป เออ เรายังมีลุ้นต่ออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งนักกีฬามันในเกมเนี่ยเขาก็ต้องเครียดมากอยู่แล้วแหละ เพราะว่ามันไม่ใช่แบบเล่นตามประเทศเล่นแบบระดับอะไรนะ ในประเทศ มันมีความแบกความหวังของคนไทยทุกคนที่เชียร์วอลเลย์บอลอยู่อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแน่นอนว่าวอลเลย์บอลในบ้านเราเป็นอะไรที่แบบบูมมากอะไรเงี้ย ทุกคนเชียร์อะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นกำลังใจให้เขานะคะ แล้วก็ดีใจมากเลย ภูมิใจมากเลยที่นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยชนะโปแลนด์ได้เมื่อวานนะคะ ก็ยินดีด้วยมากๆนะคะ ก็อยากจะเชียร์แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็อยากจะยังไงดี ส่งกำลังแรงเชียร์แรงใจนะคะ ให้นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยทุกคนนะคะ แข่งรอบคัดเลือกให้สนุกนะคะ แล้วก็คว้าชัยมาให้เยอะๆนะคะ แล้วก็เก็บประสบการณ์อันไหนที่มีข้อผิดพลาดอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไร ก็ปรับปรุงแล้วก็แก้ไขแล้วก็กองเชียร์ก็คอย support อยู่นะคะทุกคน ทุกคนรู้สึกไงบ้างสำหรับแมตช์ที่แข่งกับโปแลนด์เมื่อวานนี้นะคะ มีความสุขมากเนาะสำหรับแฟนคลับวอลเลย์บอลทุกคนก็เป็นแมตช์แรกในรายการโอลิมปิกรอบคัดเลือกที่เราชนะได้ เราเป็นทีมที่ชนะโปแลนด์ได้ทีมแรกนะคะของแมตช์รายการนี้ในกลุ่ม C เนาะก็ติดตามเชียร์กันต่อไปนะคะ ทุกคนยังไงก็มาคุยกันนะคะ ว่าทุกคนคิดเห็นเป็นยังไงกันบ้างนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องนี้ด้วยนะคะ ทุกคนขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ